สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องตากอล์ฟพาเที่ยวนะครับ EP ที่ 3 แล้วครับในคลิปที่ 3 ก็เรา move on จากการกางเต็นท์มาแล้ว ก็ Seaman Resort นะครับ เป็นที่พักที่อยู่หาดเจ้าสำราญเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยมาที่นี่เนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณ 2 ชั่วโมงก็ถึงละที่พักที่นี่นะครับเป็นเหมือนกับ หมู่บ้านชาวประมงครับค่อนข้างจะสวยเลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศของที่พักที่นี่กันโอเคปะ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็พาเดินดูรอบๆบรรยากาศของ Seaman Resort ไปแล้วนะครับ ผมค่อนข้างจะโอเคเลย ผมค่อนข้างชอบเลย ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ มีความเฉพาะตัวของรีสอร์ทที่ไม่ค่อยจะเหมือนใครนะ ห้องพักเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 บาท นะครับ ก็คือที่นี่เขามีห้องพักหลากหลายรองรับอยู่ ก็วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็ คนมาพักก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถือว่าเป็นวันธรรมดา จริงๆเนี่ยมาวันธรรมดาเนี่ยข้อดีของมันก็คือคนไม่พลุกพล่านนะฮะ แล้วก็เราจะสามารถเก็บภาพสวยๆ เก็บบรรยากาศ สวยๆ ในแบบที่เราต้องการได้ โอเค เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารเย็นก่อน โอเคนะครับไป
โอ้ยเวลาลินมันลงแก้วไหมเนี่ย ลมมันแรง
โอ้น้ำแข็งละลายไว
เออใช่ใช่
ละลายโคตรไวเลย
อาหารเป็นไงกินได้ไหม
ลมแรงมากครับแล้วน้ำแข็งละลายไวมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยครับ
เอาอะไรเพิ่มเติมไหม
ยัง
ครัวปิดกี่โมงอะครับ
ว่าปิดทุ่มหนึ่ง
อ๋อปิดทุ่ม จะปิดแล้วนี่หว่า
ใช
อี่กครึ่งชั่วโมง
เป็นเอาอะไรไหม นับหนึ่ง
มันมีเมนูไหมอะเมนู
เมนู
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
เหมือน เหมือนกำลังจะน็อกเอาท์
นับแล้วนะไม่นับปรับค่ะ
สรุปเขาเอาที่คีบไปไว้ไหน ซื้อครัวต่อ
นี่ไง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 
ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ซื้อครัวต่อสักชั่วโมงนึงนะ กินเบียร์อุ่น
สั่งอาหารกินที่รีสอร์ทตอนเย็นครับแต่ว่าครัวเขาจะปิด 1 ทุ่ม
เดี๋ยวอุ่น ได้เดี๋ยวพี่ไปต้มน้ำให้แป๊บนึง
ไม่เอาแล้ว
ก็ถ้าจะกินอะไรก็ต้องรีบสั่งก่อนนะ
คอมันแห้งเหมือนอื้อหือ
พี่เบนกินอุ่นใช่ไหมคะ
อ่า เย็นครับ ขออัดมาแน่นๆแก้วเลย
เอาไว้ถ้าใครกดไม่ให้กด
ไปเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนใช่ไหม
ถ้าเย็นเกินไปบอก
ครับผม
ครับ
หนูนะคะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะครับ ก็ไปกินอาหารเช้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเก็บของในห้องแล้วก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากคลิปของช่องตากอล์ฟพาเที่ยวด้วยนะครับ ก็สำหรับที่เที่ยวที่นี่นะครับ Seaman Resort นะครับอยู่ที่หาดเจ้าสำราญเป็นหาดที่รีสอร์ทที่พักที่สวย อีกที่หนึ่งเลยของเพชรบุรีครับ เอาไว้เจอกันอีกทีนะครับคลิปหน้านะครับผมเราจะไปที่ไหนนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe หรือ ติดตามเราด้วยนะครับผมทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เราไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ